วัดสว่างอารมณ์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ขอเชิญร่วมงานพิธีมหาพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระขุนแผนผงพรายกุมารราหู รุ่นมหาโภคทรัพย์ รวย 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 ปลุกเสกโดยหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ ซึ่งได้รวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ประกอบด้วยผงพรายกุมารจากอาจารย์ชินพร สุขสถิต ทับทิมเสก ชนวนพระกิ่งชินบัญชร และมวลสารศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมขอเชิญร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกา โดยมีพระเกจิอาจารย์ พระคณาจารย์ พระภาวนาจารย์ ร่วมปลุกเสก หนึ่งร้อยแปด รูป เพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครปฐม และเพื่อสร้างพระราหูขนาดกว้าง ห้า เมตร สูง ห้า เมตร ณ วัดสว่างอารมณ์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สนใจสั่งจองวัตถุมงคล สุดยอดเข้มขลังอันล้ำค่า ได้ที่วัดสว่างอารมณ์ และศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไป